สวัสดีตอนเช้าที่โรงแรม Flex Stay in Hotel บรรยากาศตอนนี้ก็ประมาณเกือบ7 โมงแล้ว อากาศเย็นมาก เดี๋ยวเราจะเดินไปที่ตลาดเช้าฮาโกดาเตะ Morning Market กัน เดินไปทางด้านหลังตึกนี้ บรรยากาศเงียบดีจังเลยฮาโกดาเตะ วันนี้เป็นเช้าวันอังคารนะ เดี๋ยวเราไปทานข้าวเช้ากันก่อน อาหารเช้าเปิด7 โมง มุมแรกนี้จะเป็นสลัด ถัดจากสลัดมานี่ก็น่าจะเป็น อันนี้น่าจะเป็นออมเล็ต อันนี้เต้าหู้ทรงเครื่อง อันนี้จะเป็นซีฟู้ดเจงกิสข่าน อันนี้ก็ไส้กรอก แล้วก็ปลาหมึกกับปลา อันมัน อันนี้ไก่ ไข่เจียวญี่ปุ่น ด้านนี้เป็นข้าวแกงกะหรี่ ถัดมาทางด้านนี้ก็จะเป็นบะหมี่ มีน้ำซุป ขนมปัง กาแฟ อันนี้ตู้น้ำแข็ง แล้วก็เป็นตู้ซอฟต์ดริงก์ อันนี้ก็จะเป็นนมกับซีเรียลต่างๆ สรุปแล้วก็ไปตักข้าวมาเพิ่ม ตอนนี้เรากำลังเดินไปที่ Morning Market ฮาโกดาเตะ อยู่ห่างจากโรงแรมเราประมาณ 400 เมตร เรามาดูบรรยากาศตอนเช้าของ JR Hakodate Station นี่ก็จะเป็นโรงแรมใหญ่ Premium Hotel Cabin Residence บริเวณนี้ก็จะมีร้านค้าที่เป็นอาหารทะเล ร้านอาหารก็จะมีบริเวณนี้อยู่หลายร้าน แต่ละร้านก็จะเป็นข้าวหน้าต่างๆ คนญี่ปุ่นเขาก็จะมาทานแต่เช้า เดี๋ยวเราเดินไปทางหน้าตลาดกัน นี่ก็จะเป็นจุดเริ่มต้นของตลาด
ทำใหม่ๆเลย ชิมได้ชิมได้
โอเค
มารับเต้
ありがとうございます
中身選べる丼ありますよ。
อันนี้อุนิต่างๆนะ
商品と価格の説明をしています。
โอ้โห อุนิทั้งนั้นเลยอ่ะ ซาซิมิรวมนะ แล้วก็อุนิ ร้านบริเวณนี้ก็จะมีขายทั้งของสดแช่แข็ง แล้วก็มีของแห้ง แล้วก็มีปูเป็นๆตัวโตๆอันนี้จะดูอะไรดูผลไม้เหรอ ไปดูผลไม้เจ้าเดิม น่าซื้อไหม ไซมัสกัสเหรอ 5,000 เยน ร้อนน่ะ ร้านนี้ก็จะขายพวกปลาหมึกเหมือนกัน อันนี้เขาจะอบกันสดๆ แล้วก็เอามาหั่นอบเสร็จปุ๊บก็เอาไปทำเป็นปลาหมึกเส้น ด้านนี้จะเป็นพวกอบแห้งต่างๆทำกันสดๆเลย เดี๋ยวเรามาดูเจ้าที่เป็นซาซิมิปลาหมึกสดๆ ลูกค้าเขาก็จะเอาตะขอไปเกี่ยวปลาหมึกที่อยู่ในอ่าง ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกอาหารแห้งเนาะ เราก็ส่วนใหญ่ก็จะมาเดินดู มากกว่าจะมาเดินซื้อ ไปเข้าไปด้านในนี้กัน ด้านนี้ก็จะเป็นร้านอาหารอยู่หลายๆร้าน ทานกันแบบสดๆ โอ้ทำไมปูตัวใหญ่ขนาดนี้เนี่ย ร้านนี้คนก็เยอะ โอ้ ร้านนี้นักศึกษาตะกี้นี้ที่มากัน ร้านนี้คนก็เต็ม เต็มเกือบทุกร้านเนาะ ป้าออกด้านนี้เลย ป้าเดี๋ยวเรากลับไปที่โรงแรมกันดีกว่า นานๆจะได้มาเจออากาศแบบนี้ อากาศเย็นโดยที่ไม่มีหิมะ
ในตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ลานจอดรถของโรปเวย์ที่ขึ้นไปยังเมาท์ฮาโกดาเตะ ซึ่งบริเวณนี้ก็จะเป็นจุดจอดรถเดียวกันกับที่เราจะเดินไปยังเมืองเก่าโมโตมาชิ
เดี๋ยวตอนนี้เรากำลังจะไปเมืองเก่า ย่านโมโตมาชิ บ้านเรือนแถวนี้ ดูเงียบดีจังเลย นี่คงเป็นเจ้าของบ้านใช่ไหมฮะเนี่ย
เราเดินมาเราจะเจอกับโบสถ์หลังแรกทางซ้ายมือ ซึ่งเป็นโบสถ์แองกลิกัน มีชื่อว่า อีพิโคพอลฮาโคดาเตะ ทางด้านขวามือนี้ก็จะเป็นโบสถ์ของนิกายแคทอลิก โมโตมาชิแคทอลิกเชิร์ช ทางด้านนี้ก็จะเป็นโบสถ์อีกนิกายหนึ่งของคริสตจักรออร์โธดอกซ์รัสเซีย บริเวณนี้ก็จะมีอยู่ประมาณ
ขึ้นไปดูข้างบนได้ก็ดีเนาะ
3-4 โบสถ์คนละนิกายกันอยู่ใกล้ๆกัน เดี๋ยวเราขึ้นไปดูโบสถ์ทางด้านบนใกล้ๆกัน
เดี๋ยวมาถ่ายบ้านสีชมพูนี้ดีกว่า ดูสวยเนาะ ไปเดี๋ยวเราเดินไปดูตึกอื่นต่อ เดี๋ยวตอนนี้เราก็กำลังจะเดินไปที่เนินฮาจิบังซากะ เนินยอดฮิต ซ้ายมือนั่นก็คือต้นแปะก๊วย ใบสีเหลืองทั้งต้น
นี่ก็จะเป็นจุด checkpoint จุดหนึ่งของฮาโกดาเตะ นั่นก็คือเนินฮาชิมังซากะ ก็จะเป็นวิวจากถนนด้านบนลงไปข้างล่างจนถึงท่าเรืออ่าวฮาโกดาเตะ ทุกคนที่มาที่นี่ก็จะมาถ่ายรูปกันบริเวณนี้ นี่ก็จะเป็นต้นแปะก๊วยที่กำลังเปลี่ยนสี ถ้าเรามาญี่ปุ่นในช่วงใบไม้เปลี่ยนสีเราก็จะพบกับต้นไม้สีนี้กันทั้งเมือง เดี๋ยวเราจะเดินทางไปยังโกดังอิฐแดงต่อกัน เดี๋ยวไปเจอกันที่โกดังอิฐแดงครับ
ในตอนนี้เราก็มาอยู่ที่โกดังอิฐแดง เดี๋ยวเราจะไปทางด้าน ริมอ่าวกัน บรรยากาศ ของอ่าวฮาโกดาเตะ ต้นคริสต์มาสนี้เขาเตรียมไว้เทศกาลคริสต์มาส ในเดือนหน้า เดี๋ยวเรามาดูโกดังที่ ตรงข้ามกับลัคกี้พิโล เข้ามาด้านในก็จะเป็นไอศครีม ถัดมานี่น่าจะเป็นข้าวโพด ด้านในเป็นพวกเครื่องแก้วซะส่วนใหญ่ เครปร้านนี้เราเคยมากินจำได้ ด้านนี้ก็จะเป็นขายพวกขนม เดี๋ยวลองซื้อไปกินดู อันนี้ถุงละเท่าไหร่800 เยน เอาเหรอ อ๋อ บริเวณนี้ก็จะเป็นบรรยากาศเก่าๆของโกดัง เขาทำให้ดูว่าสภาพเดิมเป็นยังไง แล้วก็จะมีเจ้าของโกดังนั่งอยู่ด้านนี้ โอ้โห บริเวณด้านนี้ก็จะเป็นตะเกียบ สีสวยๆ เราก็มาเดินดู ไปเรื่อยๆ ด้านนี้สวยดีนะ 2,000 กว่าเยน อันนี้เป็นเทอร์โมมิเตอร์ น่ารักดี เดี๋ยวเราไปร้าน Starbucks กันดีกว่า Starbucks Coffee เราไปดู Starbucks ที่ฮาโกดาเตะกัน ว่าบรรยากาศเป็นยังไง ไป
บรรยากาศภายในของ Starbucks ที่นี่ก็จะไม่ค่อยแตกต่างจากที่อื่นๆ เพียงแต่ว่าวิวบรรยากาศจะเห็นอ่าวฮาโกดาเตะ
อันนี้ก็จะเป็นตัว ที่ฮอกไกโดที่ญี่ปุ่นในตอนนี้ รสชาติดีอ่ะ เรายังมีเวลาอีก20 นาที เดี๋ยวเราไป ร้านอื่นต่อกัน ป่ะครับ ด้านนี้จะเป็นเสื้อผ้าเหรอ ข้างในโกดังอิฐแดง ก็จะมีของที่ระลึก กระจุกกระจิก เจออะไร ตุ๊กตาอะไร สรุปซื้อตุ๊กตาลิง โอเค เราก็ชำระด้วยกรุงไทยทราเวลการ์ด
ありがとうございます。
ซื้อตุ๊กตาลิง มื้อกลางวันวันนี้เดี๋ยวเรามาทานข้าวที่ร้าน โทคัตสึร้านนี้ ไปครับไปด้านไหน ต้องถอดรองเท้าก่อนด้วย มื้อนี้ ดีนะที่มีอยู่เท่านี้นะ ไม่งั้นกินไม่หมดแน่เลย ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ป้อมโกเรียวคาคุ บริเวณด้านล่างของทางขึ้นก็จะมี สินค้าขาย ขนม ประเภทต่างๆ ของที่ระลึกเยอะพอสมควร เรามาเดินดูบรรยากาศเรื่อยๆกันก่อน ด้านนี้ก็จะเป็นจุดจำหน่ายตั๋ว สำหรับเรามี ไกด์ช่วย
Thank you so much.
อาริกาโตโกไซมัส
五稜郭は北海道で唯一の特別史跡に指定されております。展望台には函館や五稜郭の。
สำหรับหอคอยโกเรคาคุอยู่สูงจากพื้นดินประมาณ 107 เมตร แต่จุดที่เรายืนอยู่และมองวิวลงไปข้างล่างประมาณ 90 เมตร สำหรับป้อมโกเรียวคาคุ สร้างเสร็จในปี 1864
ด้านนี้ก็จะเป็นโมเดล ของทาง ป้อมดาวห้าแฉก ออกมาตรงชั้น2ก็จะมี ไอศครีมขาย แล้วก็จะมี ร้านอาหาร ตอนนี้เราก็กำลังเดินมาหาร้านขายขนมร้านหนึ่ง ที่อยู่ใกล้กับบริเวณ ป้อมโกเรียวคาคุ
ร้านที่เราตามหาเนี่ยก็จะเป็นร้านที่เราดูใน YouTube แล้วเขาแนะนำมา ก็จุดเด่นของร้านเขาก็จะขายมันทอดแล้วก็ไอศครีม เดี๋ยวเราเข้าไปดูที่ในร้านกัน
ร้านนี้ก็จะเป็นร้านขายโพเตโต้ชื่อดังของเมืองฮาโกดาเตะ ถ้าใครมีโอกาสได้มาแถวนี้ก็แวะมาได้ อันนี้ก็จะเป็นเมนูของเขา แล้วก็เอาไปทอด ทอดกันสดๆอย่างนี้เลย โอเค อันนี้ก็จะเป็นมันฝรั่งสายพันธุ์ต่างๆ ร้านนี้เขาก็จะมีมันให้เลือกหลายประเภท โอเค อาริกาโตโกเซมัส มันฝรั่งทอดจะมี2แบบ เป็นแบบเป็นชิ้นแบบคัดอย่างนี้ เป็นแบบชิ้นแบบนี้กับเป็นชิ้น ต้องกินร้อนๆถึงจะอร่อย หลังจากเดินซื้อ มันฝรั่งทอดเรียบร้อย เราก็เดินกลับมายัง หอคอย ของป้อมโฮเรียวคาคุ นี่ก็เป็นร้านลัคกี้เพียโรอีกสาขาหนึ่งที่อยู่ตรง ป้อมโฮเรียวคาคุ ปากพี่ถ่ายลัคกี้เพียโร ร้านเบอร์เกอร์ <laughs> ล้อเล่น ถ่ายจริงๆถ่ายจริงๆเดี๋ยวจะไปลง YouTube
อ๋อที่ ช่องไหน
ช่องเล็กๆ ช่องชีวิตของพะโล้
เดี๋ยวหนูไปกดติดตามให้นะคะ
ยินดี ชื่อน้อง ชื่อคุณ ไปเข้าไปไหนอะ
จากป้อมโกเรียวคาคุเดี๋ยวเราก็จะเดินทางไปยังทะเลสาบโทยะ ใช้เวลานั่งรถก็ประมาณ 2 ชั่วโมงกว่าๆ แต่เดี๋ยวเราจะไปที่ศูนย์อนุรักษ์พันธุ์หมีก่อน
ตอนนี้ถึงแล้วครับ ศูนย์อนุรักษ์พันธุ์หมีสีน้ำตาลที่ Hokkaido อ่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปด้านในกันก่อนไปดูหมีกัน มาถ่ายรูปกับหมี ด้านหน้าจะมีหมีอยู่2ตัว สำหรับทางเข้าก็จะมี สินค้าขายอยู่ก่อนทางเข้า เพื่อให้เราได้มาช้อปปิ้งกัน ฮะ ต้องซื้อแอปเปิลให้หมีด้วยเหรอ
ใครจะซื้อแอปเปิ้ลไหม
อันนี้ซื้ออะไร
แอปเปิ้ลค่ะ
เท่าไหร่
200
โอ้ก็ไม่แพงเนาะ
เอาไหมคะ
เดี๋ยวพี่โอเคเอาแอปเปิลหนึ่งคุกกี้หนึ่ง
โอเค
ไป เดี๋ยวเราไปเอาแอปเปิลไปให้หมี วันนี้มามืดหมีนอนหลับหรือยังอะเนี่ย แต่ก็ไม่มืดนะตอนนี้ก็4 โมงเย็น ด้านนี้จะเป็นบ่อหมี มีป่ะ โห ให้อะไร เอามีคนให้ไปแล้ว ด้านนี้ก็จะเป็นหมีบ่อใหญ่ โอ้อยู่กันเยอะมากเลยอะ เห็นแล้วน่าสงสารเหมือนกันเนี่ย นุ่นถ่ายตรงนี้
อ๋อพี่ตู้ต้องแบ่งแล้วแหละมันใหญ่เกิน
ก็แบ่งก็ตะกี้ที่แบ่ง
อ๋อแต่มันกัดได้กัดได้ดิไง
เนี่ยในขนาดใส่ลูกไปมันยังกินลำบากเลยแอปเปิ้ล
สงสารหมีที่อยู่ในกรงตรงนี้ มันร้องเสียงดัง เหมือนกับมันหิวอยากจะกิน คราวที่แล้วที่เรามาเราก็มีความรู้สึกแบบนี้เหมือนกัน ทำให้ไม่อยากมาที่ศูนย์เนี้ยเลย
ไปนักท่องเที่ยว หมดแล้ว เดี๋ยวเราก็กลับกันได้ เดี๋ยวเรามากินไอติมเมลอนกันดีกว่า
はい、お待たせしました。ありがとうございます。
โอเคอาริกาโตโกไซมัส
はい。
ด้านนี้ก็จะเป็นภูเขาไฟที่เกิดขึ้นใหม่ ยังมีควันขึ้นมาอยู่เลย คืนนี้เรานอนพักกันที่โรงแรมนี้นะครับ โทยะซันพาเรสรีสอร์ทแอนด์สปา โรงแรมนี้เราเคยมานอนพักเมื่อสัก 4-5 ปีที่แล้ว ที่นี่มีออนเซ็นด้วย โรงแรมนี้ใหญ่มาก ห้องใหญ่ดีจัง มีโซฟาเบดด้วย ด้านนี้ก็จะเป็นอ่างล้างหน้า แล้วก็จะเป็นโซนห้องอาบน้ำ ด้านนี้จะแยกโซน อันนี้จะเป็นตู้เสื้อผ้า มีชุดยูคาตะอยู่ด้วย ในห้องก็จะมีขนม ให้ทานเล่น2ชิ้น มีเครื่องฟอกอากาศ
เดี๋ยวเราก็จะลงไปกินข้าวกัน ตอน 1 ทุ่ม
บรรยากาศบุฟเฟ่ที่นี่ใหญ่มาก เราดูสิห้อง เดี๋ยวไปหาโต๊ะนั่งกันก่อน เดี๋ยวเราจะดูลายบุฟเฟ่แบบเร็วๆเลยแล้วกันเนาะ อันนี้จะเป็นปลา อันนี้เป็น ไม่แน่ใจหมูหรือเนื้อ ข้าวผัด อันนี้เป็นไก่ Deep Fried Chicken อันนี้เป็นปลา ด้านนี้ก็จะเป็นข้าวแกงกะหรี่ เป็น beef curry green curry Chive beef curry อันนี้ซอสซุป มิโซะซุป ด้านนี้ก็จะเป็นซูชิหน้าต่างๆ อันนี้ซาซิมิ ปลาแซลมอน มิโซะราเมง มิโซะราเมง อันนี้ก็เทมปุระ ปลาทอด อันนี้เหมือนไข่ตุ๋นเลยอะ squid rice เอาปลาหมึกข้าว ปลาหมึกข้าวนี่เห็นเขาบอกว่าน่าทานดี Sorry แซลมอนสกิล อันนี้น่าจะเป็นเนื้อย่างนะ อันนี้ก็มีน้ำจิ้มสเต็ก อันนี้คืออาหารมื้อเย็นของเรา เครื่องดื่มก็จะมีทั้งกาแฟแล้วก็มีซอฟต์ดริงก์
ด้านนี้ก็จะเป็นพวกเค้กของหวานต่างๆ แล้วก็จะมีไอศครีมให้เลือกอยู่ 4-5 รส อาหารที่นี่ก็มีหลากหลายหลายประเภท แต่คนก็เยอะมาก อาหารบางอย่างก็เหลือน้อย แต่เขาก็ทยอยมาเติม เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆวันนี้วันที่2ที่ฮอกไกโด วันนี้เราก็ไปมาอยู่หลายที่ ตั้งแต่เช้าจนมาถึงตอนมืดตอนนี้ สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่เท่านี้เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปไหนเดี๋ยวคอยติดตามชมนะครับ ขอบคุณทุกคนขอบคุณครับ